สวัสดีครับ เพื่อนๆ YouTube ผมช่างปานเมืองนนท์นะฮะวันนี้ผมจะมานำเรียนกับการฝังถังแซก ถังแซกเนี่ยมันจะมี การทำงานเป็นลักษณะ2ชั้น นะฮะ ที่ผมจะเปิดให้ดูเนี่ยก็คือ อันนี้เป็นชั้นกลาง ชั้นกลางหมายถึงว่ามันจะกรองน้ำ ให้ใส ใส่พวกจุลินทรีย์เสร็จเนี่ยมันก็จะกรองเนี่ยฮะ ออกมาจากเป็นท่อระบายน้ำ นะฮะมันจะเวลาเราใช้เนี่ยมันก็จะชั้นในที่เป็นชั้นกรองนะฮะ แล้วก็ออกไปส่วนชั้นแรกที่มาเนี่ยก็คือ รอบนอกของถังนี่อีกทีมันจะมี2ชั้นนะฮะ เมื่อมากรองเสร็จก็จะรินน้ำที่สะอาดลงไปในด้านนี้นะฮะลงท่อระบายน้ำนะฮะ ดังนั้นอันเนี้ย มันก็จะมี ท่ออากาศก็คืออันนี้ครับคือท่ออากาศ1นิ้วนะฮะ เราก็จะต่อไปเพื่อเวลาเรา ใช้ห้องน้ำเราใช้ชักโครกเนี่ย น้ำก็จะวิ่งมา สะดวกเพราะมีท่ออากาศ แล้วผมก็เจาะ รับไปอีกด้านหนึ่งหัวท้ายเลยนะฮะนี่เป็นท่ออากาศของเขาเองผมก็ต่อมาด้วยท่อ1นิ้วนะฮะ ใส่เกลียวแล้วก็ต่อขึ้นมา อันนี้เป็น เวลาเราใช้เนี่ยมันก็จะอากาศมันก็จะช่วยทั้งสองด้าน ก็จะไหลสะดวกการอุดตันก็ไม่มี นี่ความยาวของท่อที่ผมเคยนำเรียนไปเมื่อก่อนว่าให้วางท่อถ้าเผื่อมันยาวมากแล้วก็จะดาด ประมาณ10กว่าองศาถ้าเผื่อมันสั้นๆ ห้องน้ำมี2ห้องก็ เราก็ยกให้มันสูงได้นะองศาก็จะลาดลงมาได้ไม่เป็นไรแต่ถ้าเผื่อทางยาวเนี่ยเราต้องดาดมาเลยนะฮะ เพื่อจะให้ตัวนี้เป็นตัวเกณฑ์เรามาถึงนี่แล้วเนี่ย น้ำก็จะลงท่อระบายพอดี นะฮะ แล้วอีกอย่างกรณีอันนี้จะเป็น ตัวสูบพวกตะกอนเกิกที่มันตกค้างนาน แต่ส่วนใหญ่จะไม่ได้สูบหรอกครับมันก็จะย่อยขึ้นมาแล้วก็เป็นน้ำออกไปหมด อันนี้เกือบไม่ได้ใช้เท่าไหร่แต่เขาก็ทำมาแล้วก็ต้อง บล็อกท่อขึ้นมาให้นะฮะ เสร็จแล้วฝาเนี่ย มันสามารถตั้งได้ อันนี้ระดับมันไม่ได้มันเอียงหรืออะไรก็แต่เราก็จะถอดตัวนี้มาตั้งกับปูนซีเมนต์ นะฮะมันไม่ได้เป็นเรื่องที่เราแก้ไขไม่ได้นะฮะ ถ้าบอกองศาเอียงเราก็จะตัวนี้ขึ้นมาแต่งปูนล้อมด้วยก่อด้วยอิฐมอญแล้วปรับให้มันได้ฉากกับพื้นที่เราจะเทเนี่ยนะฮะมาถึงเนี่ยเราก็ปรับขึ้นมา สูงเท่าไหร่เราก็สูงตามก่ออิฐมอญแล้วก็ เทด้วยปูนทรายหยาบรับ ทำเป็นแบบเลยนะฮะให้ได้ฉากกัน เราก็วางไปก็จะได้เป็นฝาท่อที่สมบูรณ์เรียบร้อยนะฮะ ไม่ต้องกังวลว่าท่อถังนี่จะทรุดเอียงอะไรนิดหน่อยไม่เป็นไรแต่ก่อนจะตั้งถังแซกเนี่ย ต้องเทปูนทราย ไก่ หินเนี่ย ไว้ใต้ฐานผูกเหล็กตาห่างๆไว้หน่อยก็ดี เทสัก10 กว่าเซนเวลาขุดแล้วนะฮะ ก็จะทำให้การรับน้ำหนักมันดีขึ้นนะฮะเพราะโอกาสที่จะเอาขึ้นเนี่ยมันยากมาก ค่าขุดถังแซกลูกหนึ่งก็หลายพันบาทนะค่าแรงเฉยๆนะครับ เนี่ยอันนี้ใช้มาประมาณ5 ปีกว่าแล้วครับถังใบนี้นะเนี่ยเวลา น้ำล้นก็จะออกท่อระบายน้ำพอดีนะ ฉะนั้นการตั้งถังแซกเนี่ยเราต้องตั้งให้ มันพอดีกับที่จะระบายน้ำอย่าให้น้ำล้นเข้ามาข้างใน ให้รินออกไปนะให้รินออกไปเรื่อยๆรินออกไปเรื่อยๆ แล้วก็ลงไปท่อระบายน้ำเลยนะฮะอันนี้ก็คือ การ ตั้งถังแซกที่สมบูรณ์นะฮะ เราปรับได้ครับอย่างที่ผมต้องเรียนปรับตามพื้นได้เอียงจะปรับระดับให้ได้ฉากอะไรก็ได้หมดละเพราะมันมีแบบตัวนี้รองรับอยู่ ที่เหลือนี่เราก็ก่อปูนขึ้นมาทำเป็นแบบเลยนะฮะ เวลาเดินเราจะได้ปลอดภัยไม่ต้อง เท้าเราไม่พลิกนะ อันนี้ก็เป็นการตั้งถังแซกที่สมบูรณ์นะฮะอันเนี้ย ผมก็เลยนำเรียนสิ่งที่เป็นประโยชน์เหล่านี้ ให้เพื่อนๆได้ทราบครับ